ส่องทิศทางคอมเมนต์มายด์ ณภศศิ อดีตเน็ตไอดอลสาวหลังถูกจับตาไฮโซโบนันซ่าเรียกได้ว่ากลายเป็น Talk of the Town เมื่อทางด้านเพจเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่ามีคนเห็นสงกรานต์ควงดาราสาวมอม้าแต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้แถว บี ที เอส ช่องนนทรีบ้าน่าแค่คนรู้จักแหละ เครดิตข่าวบันเทิงช่องแปดและในเวลาต่อมายิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกอีกครั้งเมื่อแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดไทยพร้อมแคปชั่นชวนสะดุดตาเลยว่าอยากเกิดก็เปิดมาจนทำเอาหลายคนเนี่ยอดโยงไม่ได้จริงๆและนอกจากนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องทิศทางคอมเมนต์ของมายด์ ณภศศิ อดีตเน็ตไอดอลสาวหลังถูกจับตาสัมพันธ์กับไฮโซโบนันซ่าอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งล่าสุดทางด้านสาวมายด์ ณภศศิก็ได้โพสต์รูปภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวเหล่าชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยตัวอย่างเช่นแฟนใหม่เจ้าพ่อโบนันซ่าจริงเปล่านะถ้าใช่ก็โชคดีอะรวยระดับนั้นสบายทั้งชาติราศีจับมากเราก็เปิดไปเลยสิคะลงมารัวๆค่ะติดตามทุกช่องทางเปิดมาเลยสวยรวยเก่งขอเชียร์ด้วยคนค่ะคู่ควรสุดๆฝากแก้แค้นแทนแม่นายด้วยนะเจ้าคะตัวแทนของประเทศเลยนะคะขอให้มงลงนะคะเชียร์อยู่